どうぞ座って、タイムキーパー。
สวัสดีครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทางเพจอะโพสต์ตัวเนี่ยเออตู้ใหม่ ตู้ rate up ทั่วไปนะ ผมเรียกว่าตู้ทั่วไปแล้วกันมันเป็นตัวที่ตัวเก่าๆอะครับนั่นคือตัวเนี่ยไอ้ Medicine Pocket ตอนแรกอะผมอะไม่สนใจหรอก แต่พอไปอ่าน skill แล้วคือต้องบอกก่อนนะว่าผมอะก่อนเกมเปิดอะหรือเกมเปิดมาสักพักแล้วอะผมอะไล่ดูตัว skill เก่าๆมาทุกตัวนะคือดูคร่าวๆครับไม่ได้ดูเจาะลึกอะไรมากมาย แต่คราวนี้ผมลองไปดูตัว Medicine Pocket อะคือผมรู้นะว่ามันเป็นตัว heal แต่ก็ไม่ได้ดูรายละเอียดอะไรมากมาย พอไปดูแล้ว ผมว่าตัวนี้น่าสนใจนะ คือถ้าใครไม่มี heal อะหรือไม่มี Tooth Fairy ก็ลองเปิดดูนะ พอดีผมไปอ่านโพสต์หนึ่งใน commu นะครับ ในเฟซกลุ่มเกมนี้นะครับ เออผมก็มีคนเห็นด้วยผมนะ ผมก็เห็นด้วยเขา ถ้าใครไม่มีตัว heal อะควรเปิดไว้สักหน่อยก็ดีนะเนี่ยอย่างผมเนี่ยเดี๋ยวดูผมนะอย่างผมเนี่ยมีมี Tooth Fairy อยู่แล้ว เปิดแล้ว แต่ว่ายังไม่ทำอีกไซส์สามไง
さて、
ทำตัว damage ก่อน
早速だけど、定期検診の時間です。
ดีเคตัวฟรีก็มี อันนี้ทุกคนได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา แล้วก็มีตัวซาซอสสามดาวนี่ทุกคนน่าจะมีนะถ้าเปิดกาชา
先に確認させて。
นอกนั้นก็ไม่มีเลย คือตัว heal เกมนี้ค่อนข้างน้อยนะ ถามว่าตัวเดียวพอไหมสำหรับผมไม่พอนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าใครที่ผ่าน Limbo แบบผ่านได้สบายๆแล้วโดยที่มี
さて、早速だけど、定
heal แค่นี้หรือมี heal น้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องเปิดนะ ส่วนผมอะผมว่าจะเปิดนะ ผมอยากมี heal สักสองตัว และอีกอย่างที่ผมอยากเปิดอย่างที่บอกไปข้างต้นอะคือตัว skill มันนะครับ ผมว่า skill อะมันดีนะไอ้ skill นอกจาก skill heal แล้วอะนี้ผมไม่ได้มา preview skill นะเอาแบบคร่าวๆดูเร็วเลยนะ ก็คืออย่างแรกเลยคือ skill ulti skill ulti อะเป้าเดียวทำให้มึนแล้วก็บวกจุด ulti อีกหนึ่งให้กับตัวเรานะ แต่ถ้าเราอีกไซส์หนึ่งอะมันจะ heal หมู่ด้วย ถึงแม้ว่า heal อะมันจะเบาก็ตามไม่ได้ไม่ได้แรงมากนะแปดสิบเปอร์เซ็นต์มั้ง แล้วก็ตัว skill heal อะ skill heal ดาวแรกอะมัน heal เท่ากับ
さて、
Tooth Fairy เลย Tooth Fairy เลยนะครับก็คือแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
早 速だけど、定期検診の時間です。
แล้วก็ร้อยยี่สิบสามดาวก็สองร้อยเปอร์เซ็นต์
まずは、
แต่คราวนี้ Tooth Fairy มันมีติดคีย์ไง
口を開けてくださるかしら。
ไอ้ Medicine Pocket อะมันก็มีพิเศษเป็นการก็คือมีมี buff นะ มี buff ที่ลด damage ที่เราได้รับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่ามันเป็นประเภท stack ไง คือถ้าโดนอะไรปุ๊บหายเลย มี stack เดียวก็หายเลย มันไม่ได้เป็นแบบรอบๆไงแบบเป็น turn อะไรอย่างเงี้ย ก็ skill debuff ของมันก็ดีเหมือนกัน อันนี้ผมชอบเหมือนกันนะ ก็คือทำ damage ได้แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ดาวแรกเลยครับ คือมันดีตรงนี้แหละ ก็สรุปนะครับ ผมว่าจะเปิดนะ อย่างที่บอกไปว่าผมอยากได้ heal ไง อยากได้ heal สักตัวหนึ่งไง heal หกดาวเลยอะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันหลุด rate อะพอเปิดแล้วมันหลุด rate อันนี้ผมก็ยอมรับว่าก็ต้องลังเลหน่อยนะ เดี๋ยวกลัวเนี่ยเพชรไม่พอเปิดตู้หน้านะ หรือตู้อื่นนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที แต่ว่าเปิดแน่นอนนะ ผมขอสรุปอีกทีนะ ใครที่ไม่มีปัญหาเรื่อง heal อ่ะ ก็ไม่ต้องเปิดเลยครับ ข้ามไปเลย รอรอรอตัวอื่นเลย แต่ถ้าใครอยากมี heal สักตัวนะ ต่อให้มี Tooth Fairy แล้วก็เปิดไว้ก็ดีนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ